ชัยชนะเกิดขึ้นตั้งแต่เรากับพระเจ้านะครับ มา เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กันเอเมนไหมพี่น้อง เรากับพระเจ้ามาปฏิสัมพันธ์กันถ้าพี่น้องรู้รู้สึกว่าโอ้ฉันเหนื่อยเหนื่อยจะตายแล้ว สิ่งที่พี่น้องควรทำคือหยุดทุกอย่าง เข้ามาใช้เวลากับพระเจ้า รับการเสริมเรี่ยวแรง พระเยซูเหมือนกันนะครับพระองค์เนี่ยมาถึงจุดที่พระองค์ยอมรับว่าพระองค์ไม่ไหวเหมือนกันพระองค์บอกว่าข้าแต่พระเจ้าถ้าเป็นไปได้นะเลื่อนถ้วยนี้ไปเลยอันนี้คือพระองค์ยอมรับความอ่อนแอที่สุดของพระองค์นะ พระองค์ไม่ไหวแล้ว เมื่อพระองค์ยอมรับแบบนี้แล้วพระองค์ว่าให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิดพระคัมภีร์บอกหลังจากข้อนี้บอกว่าหลังจากนั้นทูตสวรรค์ก็มาชูกำลังพระองค์ ทำให้พระเยซูสามารถเดินไปที่กางเขน และประสบความสำเร็จที่พระเจ้าได้ตั้งใจไว้ พี่น้องในเช้าวันนี้ผมเชื่อว่ามีบางคนที่นี่ มีความรู้สึกว่ามันท้อใจมันเหนื่อยใจมันหมดแรงหมดกำลังบางคนไม่ใช่หมดกำลังใจนะหมดกำลังร่างกายด้วย ไม่รู้จะไปต่อยังไง แต่เช้าวันนี้พี่น้อง พระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์นั้นผู้ทรงเป็นกำลังของเราทั้งหลายพระองค์เป็นพระเจ้าผู้เสริมเรี่ยวแรงพระเจ้าไม่ใช่เป็นเสริมเรี่ยวแรงให้เรากลับมามีกำลังเหมือนเดิมพี่น้องแต่เมื่อพระเจ้าทำอะไรพระองค์จะทำดีกว่านั้นอีกเอเมนไหมครับพระองค์บอกว่าท่านจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีวัยหนุ่มของท่านจะกลับคืนมาใหม่ท่านจะเดินไม่อ่อนเปลี้ยใช่ไหมฮะไม่เหน็ดเหนื่อยวิ่งไม่เหน็ดเหนื่อยเดินไม่อ่อนเปลี้ยหมายความว่าเรามีพลังมากกว่าก่อนที่เราจะหมดแรง นะพระเจ้าให้เรามีกำลังมากกว่าที่เราจะหมดแรง พระองค์เวลาพระองค์คืนให้พระองค์คืนมากกว่าเดิมให้เช้าวันนี้พี่น้องคาดหวังสิ่งที่เหนือธรรมชาติจากพระเจ้าเพราะว่าเมื่อ พระเจ้าให้ผู้นำนำเพลงนี้ พระเจ้าให้ผมแบ่งปันสิ่งนี้หมายความว่าพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์บางอย่างเอเมนไหม มันเป็นการอัศจรรย์ที่เหนือธรรมชาตินะครับไม่ใช่มีกำลังแบบไปนอนแล้วมีแรงไม่ใช่แต่มันเป็นการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติมันจะเป็นกำลังในความคิดกำลังในความเชื่อกำลังในความหวังมีบางคนบอกผมจารย์ทำไมหนูหมดความหวังง่ายจังเลยหนูท้อใจง่าย แต่ว่ากำลังของพระเจ้านั้นจะทำให้เราไม่หมดความหวังง่ายไม่ท้อใจง่ายและก็มีความเชื่อที่แข็งแกร่งนะครับพี่น้องแข็งแกร่งและเราจะก้าวไปเราจะบินเหนือปัญหาเอเมนไหมครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ข้าพระองค์อธิษฐาน ข้าพระองค์อธิษฐานที่ทูตสวรรค์พระเจ้าจะชูกำลังเราทั้งหลาย เปลี่ยนแปลงเรา ข้าแต่พระเจ้าเหมือนที่เอลียาเดินอีกสี่สิบวันไปยังโฮเรบนั้นข้าพระองค์อธิษฐานขอกำลังแบบนั้นเกิดขึ้น ในร่างกาย ในความคิดในความหวังในความเชื่อของเรามันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่คนธรรมดาจะทำไม่ได้ และเราจะมีกำลังพิเศษที่คนธรรมดาจะทำไม่ได้และคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่อยู่ข้างนอกโบสถ์นั้นเขาจะไม่สามารถเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่าสิ่งนี้มันมาจากพระเจ้า มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เหนือธรรมชาติข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐาน ขอคำตอบแต่ข้าพระองค์อธิษฐานขอกำลังพิเศษที่มาจากพระองค์เพื่อกำลังนั้นที่พระเจ้าประทานให้จะทำให้ข้าพระองค์รู้ ว่าข้าพระองค์ควรจะทำอะไรและข้าพระองค์จะมีกำลังในการที่จะทำให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จข้าพระองค์อธิษฐานอวยพร สิ่งนี้เกิดขึ้นในมิติฝ่ายวิญญาณข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้เราถ่อมใจลงด้วยกัน เรายอมรับว่าเราอ่อนแอเรายอมรับว่าเราไม่มีกำลังที่จะเป็นเหมือนกับพระคริสต์ได้เราไม่มีกำลังที่จะทำให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จได้ด้วยกำลังของเราเอง เราต้องการกำลังพิเศษที่มาจากพระเจ้า ขอทูตสั่งพระเจ้ามาทำอย่างนั้นเหมือนที่พระองค์ทรงกระทำกับพระเยซูเหมือนที่พระองค์ทรงกระทำกับกิเดโอนเหมือนที่พระองค์ทรงกระทำกับดาวิดเหมือนที่พระองค์ทรงกระทำกับอิสยาห์เหมือนที่พระองค์ทรงกระทำกับเอลียาห์พระองค์เจ้าข้าเหมือนที่พระองค์ทรงกระทำกับหลายๆคนข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐาน พระเจ้าผู้ทรงประทานกำลังให้กับแซมสันอย่างเหนือธรรมชาติเป็นพระเจ้าผู้มีกำลังไม่จำกัด และในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าให้ฤทธิเดชอย่างเดียวกันนั้นอยู่บนชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ค่ะพี่น้องคะ พระคัมภีร์ตอนเช้าที่ข้าพเจ้าอ่านใช่ไหมบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข พี่น้องข่าวดี ของเราวันนี้ก็คือ เรามาหาพระเยซูแล้ว ไม่ว่าเราจะดูไลฟ์อยู่ทางบ้านหรือว่านมัสการที่นี่ด้วยกัน ข่าวดีนั้น เมื่อเราเข้ามาหาพระองค์พระองค์จะเป็นผู้เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเรา สิทธินั้นเป็นของเราพี่น้องเอเมนไหมคะ ให้เป็นไปตามความเชื่อของท่านเถิด เราร้องเพลงนี้ตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย และแบกภา ระหนัก จงเข้ามาหา อาลาบาชิคุริยารารา พระองค์จะให้เรา หายเหนื่อยและเป็นสุข นั่นคือพระสัญญาที่พระองค์พูดกับเราในเช้านี้ ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์จะให้ พี่น้องเรายืนด้วยกันดีไหม บอกพระองค์เติมเรา เติมเราให้เต็มล้นในพระองค์ เสริมกำลังและเรี่ยวแรงให้กับเราใหม่ในเช้าวันนี้ด้วยกัน จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เข้มแข็งในหาพระองค์เราจะเดินไป และจะไม่เหน็ดเหนื่อย พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณเราจะบินไป เหมือนนกอินทรีพระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงใหม่ให้กับเรา เสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เข้มแข็งในหาพระองค์เราจะเดินไป และจะไม่เหน็ดเหนื่อย พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณเราจะบินไป เหมือนนกอินทรีเราจะบินไปเหมือนนกอินทรี เราจะบินไป เหมือนนกอินทรีเราจะบินไป เราจะบินไป เหมือนนกอินทรี ขอเชิญอาจารย์แสวงอีกครั้งนะคะที่จะขอพระพรจากพระเจ้า
ขอเชิญพี่น้องนั่งก่อนครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ยินคำพยานจาก คุณพึ่งครับ ที่ เขาเป็นพยาน ผมอยากจะเสริมให้เขานิดหนึ่งที่เขา ตกหล่นไปนะครับ ผมนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็เห็น คุณพึ่งเดิน โอ้ มีอาการเหมือนกับคนประสบอุบัติเหตุมา อย่างไรอย่างนั้นนะครับ ผมถามเขาว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะโอ้มันทรมานมาก เพราะว่าทุกครั้งที่จะมาโบสถ์เนี่ย จะมีเหตุการณ์มันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมบางทีเป็นที่หนึ่งบางทีเป็นอีกที่หนึ่งแต่วันเนี้ยมันเอาหัวเข่า ที่จะเดินไม่ไหวเดินไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงแต่ ยังต่อสู้ ถึงจะ ลำบากขนาดไหนแต่ตั้งใจว่าจะมาโบสถ์ให้ได้ กัดฟันมาโบสถ์ให้ได้เพื่อต่อสู้ เพราะว่าอันนี้คือคือความเชื่อที่ ที่เข้มแข็งนะครับ และเราก็ ให้เขานั่งลง เราอธิษฐานดูนะครับ แล้วพระเจ้าก็เปิดเผยนะครับมันเพราะมันมีที่ไปที่มานะครับ เปิดเผยว่า เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง นั่งอยู่บนรถเข็น นะครับ เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็น แล้วก็เจาะลงไปว่า คุณพึ่งได้เกี่ยวข้องอะไรกับหญิงแก่ เป็นญาติใช่ไหมไม่มีญาติ เป็นปู่ย่าตายายใช่ไหมไม่เป็น ถ้างั้นหญิงแก่เป็นใครเขาคิดไปคิดมาอ๋อหญิงแก่คนนี้เป็น หญิงแก่อีกหมู่บ้านหนึ่ง เวลาที่ลูกหลานเขาไปไปเก็บขยะเก็บสิ่งของเก่าเนี่ยเขาจะเอาหญิงแก่คนนี้นั่งอยู่บนรถเข็นแล้วก็เข็นไป แล้วคุณพึ่งมีใจสงสาร ที่บ้านของเขามีอะไรที่จะเป็นขยะเราเก็บไว้เพื่อจะให้หญิงแก่คนนี้ คือคือใจผูกพันใจอิน เราหารู้ไหมว่าในตัวของหญิงแก่เนี่ย มันต้องมีวิญญาณ นะครับมีวิญญาณซึ่งเดินไม่ได้ เมื่อเรารู้อย่างนี้ นำคุณพึ่ง ตัดสัมพันธ์กับวิญญาณที่กระโดดเพราะว่ามันต้องการ ต้องการให้คุณพึ่งเนี่ยดูแลเขาต่อไป อินกับเขาต่อไป แล้วเอาอาการเนี่ยมาใส่ให้กับคุณพึ่ง เมื่อเราขับออกเมื่อเราปฏิเสธ คุณพึ่งใช้คุณพึ่งลุกขึ้นก็เดินเอ๊ะทำไมมันดีขึ้น ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิม นี่เรียกว่าการปลดปล่อยนะครับ นี่เรียกว่าการปลดปล่อยพี่น้องครับ ผมฉวยโอกาส โฆษณา ประชาสัมพันธ์ หนังสือเล่มหนึ่งที่ผมกำลังเขียนนะครับ เขียนเสร็จแล้วรอรอเข้ารูปเล่มนะครับ เขียนหนังสือนี้ มีอยู่ประมาณเจ็ดสิบหน้านะครับเจ็ดสิบหน้า เป็นหนังสือเกี่ยวกับการ ปลดปล่อย และการเยียวยารักษาบาดแผลอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เป็นคริสเตียนอยู่ในประเทศนี้อีกเยอะมากนะครับ ก็ เขียนเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้รอให้ใครก็แล้วแต่ที่ ที่ มีความคิดร่วมว่า ตั้งชื่อหนังสือนี้นะครับเมื่อคืนนี้ผม นอนไปทีหนึ่งแล้วก็นอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาคิดถึงชื่อหนังสือนะครับ <laughs> ตั้งนานนะครับ แล้วก็ได้ชื่อออกมาแต่ว่า แม้ว่าคนอื่นมีชื่อที่ดีกว่านี้ ที่มัน ครอบคลุมกว่านี้นะครับ ผมได้ชื่อว่า อะไร สู่การบำบัดและรักษาบาดแผล แล้ววันนี้มาร่วมกันกับอาจารย์กมพีดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าชื่อหนังสือต้องคมและต้องสั้น อ่านแล้วทำให้คนอยากจะ ลึกลงไปในข้างในหนังสือนั้น แล้วเราก็เปลี่ยนนิดนึงว่า สู่การบำบัด เยียวยา ให้สั้นลง แล้วถ้าใครมีไอเดียอะไรที่มันมันครอบคลุมเกี่ยวกับหนังสือที่เขียนนี้ ก็จะยินดีรับแล้วก็เอามามาทำ ผมผมมีคำนำนะครับคำนำจากหนังสือนี้ เพื่อเพื่อจะทำให้เกิดอ่านเนื้อเรื่องแล้วบางทีไม่เข้าใจนะครับ อ่ามีอยู่ประมาณสองหน้าให้ให้แอะอ่านนะ อ่านตรงนี้หน่อยอ่านเป็นภาษาของวาน เอาไหมครับ เป็นบทนำนะครับ ถ้าอ่านหนังสือนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะอ่านเนื้อเรื่องต่อไปหรืออยากจะโยนขยะลองลองอ่านดู ครับ
ขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ ท่านผู้อ่านอาจจะพบกับคำบางคำหรือบางประโยคที่ไม่เคยผ่านสายตามาก่อน ท่านอาจจะงงและไม่คุ้นชิน เช่นเรื่องราวเกี่ยวกับการมองเห็นภาพ การเห็นนิมิตในขณะที่ได้อธิษฐานเผื่อใครบางคน พระเจ้าอาจจะเปิดเผยให้ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งๆที่อยู่คนละสถานที่ อยู่คนละแห่งห่างกันออกไป แต่พระเจ้าเปิดเผยให้เห็นภาพที่เกี่ยวข้องกับคนนั้นๆ เพื่อจะนำการแก้ไข ยกตัวอย่างเช่นในพระคัมภีร์สองพงกษัตริย์ บทบทที่ห้าข้อยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอลีชากับเกฮาซี ในเหตุการณ์ที่นามานคนโรคเรื้อนมาพบผู้เผยพระวจนะเอลีชา นาฮามานได้เตรียมสิ่งของทรัพย์สมบัติเงินทนเงินทองมากมาย เพื่อจะมามอบให้กับผู้เผยพระวจนะ เมื่อเอลีชาอธิษฐานและนามานได้หายจากโรคเรื้อนนะ แล้ว จึงอยากจะมอบสมบัติที่นำมาให้กับผู้เผยพระวจนะ แต่ผู้เผยพระวจนะปฏิเสธไม่รับสิ่งของ นามานจึงจากไป แต่คนใช้ของเอลีชาเห็นว่าเจ้านายไม่รับสิ่งใดจากนามาน เขาจึงวิ่งตามไป แล้วกล่าวกับนามานว่าผู้เผยพระวจนะลืมคิดถึงผู้รับใช้ที่ลำบากสองคน ที่ต้องการเสื้อเที่ยวงานสองตัวและเงินจำนวนสองตะลัน นามานจึงมีความเต็มใจที่จะ ให้อยู่แล้วเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาจึงจัดให้ตามที่ขอ จัดเต็ม แต่เมื่อเกฮาซีกลับมาจากนามานเอลิชาผู้เผยพระวจนะ ถามว่าเจ้าไปไหนมาเกฮาซีปฏิเสธว่าไม่ได้ไปไหน แต่พระเจ้าทรงเปิดตาของเอลิชาให้เห็นเหตุการณ์ที่เกฮาซีไปรับสมบัติจากนามานทั้งๆที่เอลิชาเองได้ปฏิเสธไม่รับ แท้ที่จริงแล้วเอลิชาไม่ได้เห็นกับตาของตัวเองแต่เอลิชาได้เห็นการเปิดเผยจากพระเจ้าเรื่องราวนี้จึงจบลงด้วยว่าเกฮาซี รับโรคเรื้อนจากนามานไป เรื่องที่สองนะคะเมื่อซามูเอล ได้เผยพระวจนะกับกษัตริย์ซาอูลในช่วงที่คนอิสราเอล จะไปรบกับคนอามาเลกซามูเอลสั่งว่าถ้ารบชนะห้ามไม่ให้เอาสมบัติ หรือสิ่งใดๆจากศัตรูกลับมาแต่ซาอูลไม่ฟังโดยอ้างว่าพวกทหารเลือกเอาของดีๆมาเป็นเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นแพะแกะ ที่เอามาจากคนอามาเลกในเหตุการณ์นี้ซามูเอล ไม่ได้เห็นกับตาแต่พระเจ้าเปิดเผยผู้เปิดเผยกับผู้เผยพระวจนะ ซามูเอล ทั้งๆที่ซาอูลบอกว่า ได้ทำตามที่ได้รับปากไปแล้วนั้นแต่ซามูเอลบอกว่าแล้วเสียงแพะเสียงแกะที่ร้อง เข้าหูเรามาจากไหน นี่เป็นการเปิดเผยของพระเจ้า เรื่องราวนี้มาจากพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อสิบสี่ถึงสิบห้านะคะ อีกเรื่องหนึ่งในขณะที่เปโตรอยู่ที่ หลังคาบ้านพระเจ้าได้ให้เปโตรเห็นนิมิต เป็นผ้าสี่เหลี่ยมผืนใหญ่ถูกหย่อนลงมาจากฟ้าในนั้นมีสัตว์ที่ เป็นมลทินและพระเจ้าตรัสกับเปโตรให้ลุกขึ้นฆ่ากิน ความหมายของนิมิตเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการสอนเกี่ยวกับการรับใช้คนต่างชาติโดยเปิดเผยเป็นนิมิตในกิจการบทที่สิบข้อเก้าถึงยี่สิบเก้านะคะ ประกาศต่อไป ผู้อ่านจะพบจะพบกับคำว่ารักษาบาดแผล ตัวอย่างของเรื่องนี้เช่น คนเราเกิดมาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนแต่มีบาดแผลเนื่องจากถูก ของมีคมบาด ประสบอุบัติเหตุมีเลือดไหล หรือมีบาดแผลด้านอื่นๆ และเมื่อเรามีบาดแผลจึงจำเป็นต้องเข้ารับการรักษา อาจจะถึงขั้นต้องให้คุณหมอเย็บแผล หรือแม้แผลที่เคยเกิดจะสมานแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงมีแผลเป็นอยู่ และตรงแผลเป็นนี้เอง แม้ว่าหายแล้ว แต่ถ้าไม่ถูก ถ้าไปถูกของแข็งหรือโดนกระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เลือดก็พร้อมที่จะไหลออกมาได้ ในทำนองเดียวกัน คนเราทุกคนมีบาดแผลหัวใจเหมือนเหมือนกันทั้งนั้น เช่นบางคนเกิดมาถูกปฏิเสธจากพ่อแม่ที่ไม่พร้อมจะมีลูก บางคนได้รับความเจ็บปวดจากการที่พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน บางคนได้รับบาดแผลจากการถูกดูถูกดูหมิ่น บางคนมีบาดแผลจากการลำบากยากจน หรือมีบาดแผลจากการที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ได้รับความอยุติธรรม ถูกแกล้ง ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ทำให้เกิดเป็นบาดแผลซ้ำแล้วซ้ำอีก และแผลที่เกิดขึ้นในจิตใจนั้น จะมีมากกว่าแผลที่เกิดขึ้นตามร่างกายของเรา แต่คนเราไม่เคยได้รับการเยียวยา ไม่เคยได้รับการรักษาบาดแผลในจิตใจเลย ยกตัวอย่างเช่น บางคนมีแผลจากการถูกโดนด่า บางคนล้มละลาย บางคนสูญเสีย บางคนอกหัก ล้วนแล้วเป็นแผลในจิตใจ ถึงแม้เวลาจะผ่านไป บุคคลนั้นจะเติบโตขึ้น ไม่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันแล้ว แต่เมื่อได้ดูละคร ดูทีวีในฉากที่พ่อแม่ในละครทะเลาะกัน น้ำตาก็ไหลออกมา เมื่อเห็นคนด่ากันก็เห็น เห็นคนถูกเอารัดเอาเปรียบเขาก็เจ็บปวดและเป็นทุกข์ บางคนถึงกับมีอารมณ์ซึมเศร้าปลีกตัวออกจากสังคม สิ่งเหล่านี้ล้วนมาแต่มาจากบาดแผลที่อยู่ภายในของคนนั้นๆ ส่วนอาการของคนที่มีบาดแผลในจิตใจนั้น บางคนก็แสดงออกด้วยการเก็บตัว บางคนก็สะดุดง่าย บางคนขี้น้อยใจง่ายๆ แม้ว่าจะมาเป็นคริสเตียน แต่ก็เป็นคริสเตียนที่ไม่เจริญเติบโต พร้อมที่จะสะดุดกับคำพูดของใครบางคนได้ตลอดเวลา แม้แต่คำพูดของนักเทศน์ที่กำลังเทศนาอยู่บนธรรมาสน์ก็อาจจะไปแตะบาดแผลของตัวเอง ทำให้เกิดการงอนนักเทศน์ไม่อยากมาโบสถ์ หากมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตคริสเตียน จึงจำเป็นต้องรักษาบาดแผลรับการเยียวยา โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ดังเรื่องราวของชาวสมาเรียใจดีในลูกาบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด ในเหตุการณ์ที่คนยิวถูกปล้น และนอนจมกองเลือดอยู่ ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อชาวสมาเรียมาพบเข้า ชาวสมาเรียได้พายิวคนนั้นไปรับ ไปรักษาบาดแผลให้ได้รับการเยียวยาอย่างนี้เป็นต้น อีกเรื่องหนึ่งในเหตุการณ์ของเปาโลและซีลาสที่ถูกขังและถูกเฆี่ยนอย่างหนักเมื่อในคุกได้รับพระกิตติคุณในคุกได้ปล่อย เปาโลและซีลาสไปล้างแผลที่พวกเขาได้รับนั้นในพระธรรมกิจการบทที่สิบหกข้อสามสิบสาม หวังว่าท่านผู้อ่าน คงจะเข้าใจที่ผู้เขียนพยายามสื่อในเรื่องทั้งหมดที่จะอ่านต่อไป
ครับนี่เป็นบทนำที่จะ ประมาณเจ็ดสิบหน้า ที่จะเกี่ยวข้องกับการรักษาบาดแผลการเยียวยาการคืนดีสารพัดที่จะมีอยู่ในเนื้อหานะครับ พี่น้อง ฟังบทนำแล้วพี่น้องอยากจะอ่านไหมครับ เอเมน นะครับ เป็นการโปรโมทหนังสือไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าพี่น้องอยาก อยากจะอ่านอยากจะรู้เรื่องแล้วอยากจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ การนมัสการในเช้าวันนี้ พระเจ้าสอนเราและพระเจ้าดูแลเราปกป้องเรา ให้เราที่จะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำ ให้ชีวิตของเราไหลใกล้ชิดและติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมออยู่ตลอดเวลา พระเจ้าเราอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์อวยพรผู้ที่มีส่วนถวายส่วนทรัพย์ด้วย ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เจ้าอวยพรครับ
เราจะยืนขึ้นร้องเพลงพระเจ้าเป็นความรักด้วยกันนะคะ พี่น้องสามารถถวายเข้า เอ่อเลขบัญชีของคริสตจักรได้นะคะหรือมีสแกน อยู่ด้านหลังก็มีนะคะพี่น้อง
พระเจ้า เป็น